สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนออนไลน์ เรื่องภาษาพูดและภาษาเขียน ในช่องครูอรสอนภาษาไทยค่ะ ส่วนเนื้อหาของเราจะน่าติดตามและน่าสนใจขนาดไหน เราไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คือ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจความแตกต่างระหว่างภาษาพูดและภาษาเขียน 2. นักเรียนสามารถใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสมกับกาลเทศะค่ะ เนื้อหาของเราในวันนี้นะคะก็คือ ความแตกต่างระหว่างภาษาพูดและภาษาเขียน ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเรามาดูความหมายของภาษาพูดไปพร้อมๆกันค่ะ ภาษาพูดก็คือภาษาเฉพาะกลุ่ม หรือเรียกว่าภาษาปากนั่นเอง เช่น พวกภาษากลุ่มวัยรุ่น บางครั้งฟังแล้วดูไม่สุภาพ มักใช้พูดระหว่างคนที่สนิทสนมกันมากๆนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูความหมายของภาษาเขียนกันต่อเลยค่ะ ภาษาเขียนคือภาษาที่มีลักษณะเคร่งครัดในหลักทางภาษา เรียกว่าภาษาแบบแผน ระดับไม่เคร่งครัดมากนัก เรียกว่าภาษากึ่งแบบแผน หรือภาษาไม่เป็นทางการนั่นเองค่ะ เรามาดูความแตกต่างระหว่างภาษาพูดและภาษาเขียนกันค่ะ 1. ภาษาเขียนจะไม่ใช้ถ้อยคำที่เราใช้ในภาษาพูดเท่านั้น เช่นคำว่า เยอะแยะ อือหือ มาดูข้อที่ 2 นะคะ ภาษาเขียนจะไม่มีสำนวนเปรียบเทียบหรือคำแสลงที่ยังไม่เป็นที่ยอมรับในภาษา เช่น ชักดาบ พลิกล็อก โดดร่ม ต่อไปมาดูข้อที่ 3 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ภาษาเขียนจะมีการเรียบเรียงถ้อยคำที่สละสลวยชัดเจน ไม่ซ้ำคำหรือซ้ำความ โดยไม่จำเป็นนั่นเอง เป็นในภาษาพูดอาจจะใช้ซ้ำคำหรือซ้ำความได้ เช่นการพูดกลับไปกลับมาเป็นการย้ำคำหรือเน้นข้อความนั้นๆค่ะ ข้อ 4 นะคะ ภาษาเขียนเมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้เขียนไม่มีโอกาสแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าเป็นภาษาพูด ผู้พูดมีโอกาสชี้แจงแก้ไขในตอนท้ายได้ค่ะ ข้อ 4.1 นะคะ ภาษาเขียนใช้คำมาตรฐาน หรือภาษาแบบแผน ซึ่งนิยมใช้เฉพาะวงราชการ หรือในข้อเขียนที่เป็นวิชาการทั้งหลายมากกว่าภาษาพูดนั่นเอง เช่น ภาษาพูดก็คือภาษาที่เราใช้พูดกันในชีวิตประจำวันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ตัวอย่างที่ครูยกมา เช่นคำว่าหมานะคะ เป็นภาษาพูด เมื่อเราเขียนเราจะเขียนว่าสุนัขนะคะคำว่าหมูเราก็ใช้พูดกันในชีวิตประจำวัน แต่หากเรานำไปเขียนในงานวิชาการเราจะเขียนว่าสุกรนะคะ ควายก็จะเขียนว่ากระบือ หมอเราก็จะเขียนว่าแพทย์นั่นเองค่ะ มาดูข้อ 4.2 กันนะคะ ภาษาพูดมักจะออกเสียงไม่ตรงกับภาษาเขียน ก็คือเขียนอย่างหนึ่งเวลาออกเสียงจะเพี้ยนเสียงไปเล็กน้อย ส่วนมากจะเป็นเสียงสระ เช่น ตัวอย่างนะคะ ภาษาพูดฉัน เวลาเราเขียนเราจะเขียนว่าฉัน พูดว่าเขา เขียนก็จะเขียนว่าเขา พูดว่าไหม เวลาเราเขียนเราจะเขียนว่าไหม พูดว่าเท่าไหร่ เวลาเราเขียนเราจะเขียนว่าเท่าไร 4.3 นะคะ ภาษาพูดสามารถแสดงอารมณ์ของผู้พูดได้ดีกว่าภาษาเขียน ก็คือมีการเน้นระดับเสียงของคำให้สูง ต่ำ สั้น ยาว ได้ตามความต้องการค่ะ 4.4 ภาษาพูดนิยมใช้คำช่วยหรือคำลงท้าย เพื่อช่วยให้การพูดนั้นฟังสุภาพและไพเราะยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวอย่างเช่น ไปไหนคะ ไปตลาดค่ะ รีบไปเหรอ นั่งนิ่งๆสิจ๊ะ 4.5 นะคะ ภาษาพูดนิยมใช้คำซ้ำและคำซ้อน บางชนิด เพื่อเน้นความหมายของคำให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เช่น ดีดี เก๊าเก่า อ่านเอิ่น ผ้าห่มผ้าเห่ม ดงเดิน มือไม้ เป็นต้นค่ะ เนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ เรื่องความแตกต่างระหว่างภาษาพูดและภาษาเขียนก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ก็สามารถสรุปได้ว่า ภาษาพูดก็คือภาษาเฉพาะกลุ่ม หรือที่เราเรียกกันว่าภาษาปากนั่นเอง อาจจะเป็นพวกภาษากลุ่มวัยรุ่น ซึ่งเราฟังแล้วอาจจะฟังดูไม่สุภาพ มักใช้พูดระหว่างคนที่สนิทสนมกันมากๆนะคะ ส่วนภาษาเขียนก็คือภาษาเขียนที่มีลักษณะเคร่งครัดในหลักทางภาษา หรือเราอาจจะเรียกว่าภาษาแบบแผน ระดับที่ไม่เคร่งครัดมากก็จะเรียกว่าภาษากึ่งแบบแผน หรือภาษาไม่เป็นทางการนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูใบงานเรื่องภาษาพูดภาษาเขียนกันเลยดีกว่า ชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนคำภาษาพูดที่กำหนดให้เป็นคำภาษาเขียนให้ถูกต้องนะคะ โดยเขียนลงในสมุดจากนั้นถ่ายรูปส่งครูในไลน์นะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เอ๊ะ น่าจะเสร็จแล้ว งั้นเรามาฟังเฉลยไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ มาดูข้อที่1นะคะคำว่ากินข้าว เมื่อเปลี่ยนเป็นภาษาเขียนก็จะเปลี่ยนเป็นว่ารับประทานอาหารนะคะ ข้อ 2 จากภาษาพูดที่ครูให้มาคือทำยังไง เมื่อเราไปเปลี่ยนเป็นภาษาเขียนคือทำอย่างไรนะคะ ข้อ 3 อาทิตย์หน้า เปลี่ยนเป็นสัปดาห์หน้านะคะ ข้อ 4 กล้วยกล้วย ก็เปลี่ยนเป็นคำว่าง่ายๆนะคะ ข้อ 5 งานยุ่งชะมัด ก็เปลี่ยนเป็นงานยุ่งมากนะคะ ข้อ 6 ต้นไม้เยอะแยะ ก็จะเปลี่ยนเป็นต้นไม้มากมายนะคะ ข้อ 7 คำว่าหมอก็เปลี่ยนเป็นแพทย์นะคะ ข้อ 8 คำว่าโทร เราก็จะเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์นะคะ ข้อ 9 ได้มะ ก็จะเปลี่ยนเป็นได้ไหม ข้อ 10 คำว่าเจ๋งก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่ายอดเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ถูกต้องกันหมดไหมเอ่ย คนที่ทำถูกต้องก็เก่งมากๆนะคะ ส่วนคนที่ยังมีผิดบ้างก็ปรับปรุงแก้ไขไว้งานหน้าเรามาแก้ตัวกันใหม่นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ครูอรก็ได้สอนเนื้อหาของเราได้จบลงไปแล้วนะคะ ในเรื่องของภาษาพูดและภาษาเขียน ครูอรสอนภาษาไทยก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย ฝากช่อง YouTube ของครูอรด้วยนะคะ ครูอรสอนภาษาไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูด้วยนะคะ